สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
อาจารย์โกยบ้านไร่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 6 กับ 7 ชุด 2 ตัว 06 60 62 65 07 70 72 74 ชุด 3 ตัว 706 765 ล่างให้เด่น 8 กับ 0 ชุด 2 ตัว 83 85 86 87 04 05 06 07 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขเด่นบน 4 เข้าหลักหน่วยบน ทรัพย์เศรษฐีงวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้เลขชุด 2 ตัว 61 62 63 71 72 73 81 82 83 หวย Yai Tum งวดวันที่ 16 ธันวาคม ให้วิ่งบน 7 กับ 4 ชุด 3 ตัว 704 703 741 ล่างให้วิ่ง 4 กับ 1 ชุด 2 ตัว 41 49 74
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ